ดิว อริสราใส่เกียร์ฟาดชาวเน็ตแซะเป็นดาราฮอลลีวูดไม่ได้ ตอกกลับคอมเมนต์เรียกสก๊อย จากกรณีที่ดิว อริสราได้ออกมาเผยผ่านช่อง YouTube ดิว อริสราถึงเรื่องของการเปิดปิดหน้าลูก โดยมีใจความประมาณว่า เธอเปิดอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ใช่ดาราฮอลลีวูด เราเติบโตมาในสังคมนี้ เติบโตมาในการที่มีคนรัก คือเรามีวันนี้เพราะประชาชนด้วยอะ ดังนั้นเราต้องให้ความสำคัญของเขาประมาณหนึ่ง แต่เราก็เข้าใจว่าโอเค มันก็เป็นเรื่องของความส่วนตัว แต่เราอยู่ในสังคมไทยอยู่ดี ซึ่งประเด็นนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ออกไปในโลกโซเชียลอย่างแพร่หลาย ซึ่งก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย และหาว่าเธอนั้นไปแซะใครหรือเปล่า เนื่องจากก่อนหน้านี้มีคนดังออกมาให้ความสำคัญถึงการไม่เปิดหน้าลูก แต่เธอก็ออกมายืนยันอีกครั้งแล้วว่า ความคิดเห็นส่วนตัว เพราะตอนแรกคนเข้าใจว่าจะปิดหน้าลูก แต่เปล่าจ้า และล่าสุดนั้นดิวก็ได้ฟาดชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นถึงเธอ โดยโพสต์นั้นบอกว่า โอ้ที่รัก เธอเป็นดาราฮอลลีวูดไม่ได้อยู่แล้วจ้า วีดแรงมาก สิ่งเดียวที่พร้อมตอนมีลูกของเธออย่างเดียว คือเงิน ไม่ใช่ความรู้ ซึ่งสาวดิว อริสรานั้นก็ได้แคปเอาไปโพสต์ที่ Facebook ของเธอ พร้อมกับฟาดว่า โอ้ที่รัก ฉันรู้ตัวค่ะ ฉันเลยบอกว่าฉันไม่ใช่ ที่รักฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องใช่เปล่า ปล. 1 ไม่วืด เพราะณจุดนี้ชีวิตแฮปปี้ดี ปล. 2 มั่นใจว่าไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องเดียวที่พร้อม และที่บอกว่าไม่มีความรู้ พูดตามตรง มีความรู้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะไม่รู้ว่าเอาบรรทัดฐานไหนมาวัด แต่ที่แน่ใจคือ ทุกวันนี้มีความสุขดี ดูแลตัวเอง ครอบครัว พ่อแม่ เพื่อน ช่วยเหลือสังคม และรู้สึกประสบความสำเร็จประมาณหนึ่งในหลายๆด้าน ถ้าไม่มีความรู้บ้าง ความสามารถบ้าง คงทำไม่ได้ จบนะ ไม่ปากแจ๋วนะ เอาเวลาไปทำตัวเองให้ดี อย่ามาวิจารณ์คนอื่นเลย เพราะเมื่อเวลาหนึ่งมาถึง จงระวังพอหันกลับมามองตัวเองแล้ว ทำไมทำได้แค่นี้ เสียเวลาไปกับการนั่งวิจารณ์คนอื่น ทำอะไรที่ไม่มีประโยชน์ หรือคนอื่นเขาไปถึงไหนแล้ว เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณ รัก ภาษาไทยเพี้ยน เอาแบบอรรถรสนะ นอกจากนี้แล้วใต้โพสต์คนที่แซะสาวดิวนั้น ยังมีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นอีกว่า เป็นเสลอกับขวัญใจสก๊อยพอไหว ซึ่งดิวก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบว่า มีวันนี้เพราะคำว่าสก๊อยนี่แหละ น้อมรับมาก ท่ามกลางชาวเน็ตคนอื่นเข้าไปถล่มช่วยดาราสาวกันเพียบ ซึ่งชาวเน็ตรายดังกล่าวนั้นได้บอกอีกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ดังนั้นไม่มีใครฟ้องหมิ่นประมาทได้ แต่พวกคุณมาด่าผม ผมฟ้องได้ทุกคนถ้าอยากจะฟ้อง เตือนแล้วนะ ซึ่งสาวดิวนั้นก็ได้จัดไปอีกประโยคพร้อมบอกว่าปรึกษาทนายแล้ว ฟ้องได้นะคะ ไม่ได้เตือนนะ บอกเฉยๆ พร้อมเรียกให้ต้นโพสต์ไปอ่านที่เธอฟาดไว้ที่ Facebook ของเธอด้วย งานนี้ต้องบอกเลยว่าชีดิวนั้นใส่เกียร์ฟาดชาวเน็ตแบบมีมารยาทและไม่ยั้ง